หน่วยพิฆาตอสูร
คิมิซึโนะยายบะกันนะครับผม
คุณชอบตัวละครอะไรในคิมิโนะยาบะครับ
มีสัตว์ประหลาดอยู่ห้าตัว ได้บุกห้องซ้อมแห่งนี้ ผมป่าจะปิดฉากพวกมันเอง
สวัสดีครับพบกับปอนอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมาเปลี่ยนเพื่อนให้เป็น
หน่วยพิฆาตอสูร
คิมิซึโนะยายบะกันนะครับผมและวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันเกิดของน้องป่านะครับเพื่อนร่วมวงของเรานั่นเองและเราได้มีของขวัญให้เขานะครับของขวัญเป็นไรปอนตั้งใจหาให้มันมากๆจริงๆไหนป๊อปเปิดไปดิ เราให้โปสเตอร์คิมจงอินนะครับผม
เราให้อันนี้ต่างหากครับ
เฮ้ยนี่ไง
เมจิเดี๋ยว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 
เอาไปขัดห้องน้ำนะป่าห้องน้ำเหม็นมากเลยอะไรก็
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ว้า
นี่ครับผมนี่คือของขวัญ
ทำไมของขวัญมึงต้องให้กูถือตลอดเลยวะ ตั้งแต่สเก็ตแล้วนะที่ของขวัญคนอื่นเลย
กูถือกล้องไงกูถือกล้องนี่คือดาบของน่าจะเป็นของตัวพระเอกนะซึ่งซึ่งปอนไม่ดูไงแต่แบบเออนั่นแหละไป
อ๋อ ใช่ tanjiro tanjiro
ไปหาแบบข้อมูลมาได้เป็นอันนี้ปีที่แล้วป่าให้ของขวัญวันเกิดคือเสื้อลายของอันนี้แหละ
ก็
ก็เลยใช้กระบวนการอัลกอริทึมผ่านมาเป็นอันนี้นะครับ
อืม
นั่นแหละเดี๋ยวมาดู react ไอ้ป่าคือวันนี้มีถ่าย factsaboutme สำหรับวงของเราสกายไลน์นะครับผมนั่นแหละแล้วเมื่อไหร่ที่ป่านั้นอัดอยู่หน้ากล้องตรงนี้
ใช่ใช่ คุณชอบตัวละครอะไรในคิมิโนะยาบะครับ
ผมจะให้ป๊อปดำเนินการเป็น เอ็ม ซี ถามว่าชอบคนไหนในคิมิซึโนะยาบะ
โอ้
นั่นแหละ
มันต้องตอบว่าเนซึโกะจัง
ชิบหายเลยเนี่ย
อ่า
เนซึโกะมีดาบไหมกูก็ให้มันอยู่ดิ
อืมเดี๋ยว
นั่นแหละ
เดี๋ยวคิด react ป่ามันถ้าป่าเห็นป่ามันต้อง
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย
เฮ้ย เท่ บอกว่าไม่แน่ใจ
นั่นแหละครับมาดูกันว่าเราจะหลอกกันสำเร็จไหมแล้วมาดู react ของป่ากันนะว่ามันจะเวอร์วังแค่ไหนนะผมปอนก็แบบคาดเดาไม่ได้มันก็จะนั่นแหละ
เราดูเราเราดูภาพเขาสวยๆกับป่านี่
เออนั่นแหละเจอกันครับ เอาไปไป
ให้ทำอะไรให้พูดอะไร
เซฮายก่อนอะไรก็ได้
Let's get it guys.
อู้เย่
ครับผมก็ผมนะครับ
ครับผม
ชื่อป่าครับ คืออย่างแรกผมต้องบอกเลยว่ากางเกงในอ่ะผมไม่สีแดงแน่นอน
คนไม่เคยรู้ ยากจัง ยากเลย
แต่ต้องจับมานานไม่ต้อง
ข้อนี้คุณเป็นคนชอบดูการ์ตูนใช่ไหมครับ
ครับผม
เรื่องคิมิซึโนะยาบะใช่ไหมครับ
ครับ
คุณชอบตัวละครอะไรในคิมิซึโนะยาบะครับคุณชอบตัวละครอะไรในคิมิซึโนะยาบะครับ
คือ คือผมชอบเรนโงคุครับเรนโงคุครับ
เซนโกคุ
เขามีสีแดงครับ
จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าคำถามนี้มันเป็นคำถามพิเศษนะครับ
ครับ
เพราะว่า วันนี้อีกคอนเทนต์หนึ่งที่เราทำก็คือเราจะทำให้คุณ เป็นหน่วยพิฆาตอสูรครับผม
อะไรวะ
อันนี้ก็มีสีแดงแล้วไหม และนี่ก็คือ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
งงเลยงงเลยคลิปแม่งเก้าทีมึงจะถามเลยแยะให้ป่าให้ป่านี่ไงมีสีแดงเหมือนกัน
ดาบของพระเอกครับแล้วผมต้อง
เฮ้ยเอาจริงเอาจริงคือผมก็ชอบ tanjiro
โอ้
กูลุ้นมากว่ามันต้องตอบ tanjiro
เรนโงคุครับ
แม่งเกือบตอบเรนโก
อะไรเนี่ย
อิจิโนคาตะ
เออ ได้
แม่งมึงทักมาก็ผิดแล้ว
กระบวนท่าที่ยี่สิบสี่
โอ้โหมันมีแค่สิบสาม
กระบวนท่าวันเกิดป้า
ซื้อยาสูม้าเลยรู้
เอาเอาเอา
มาออกแล้วชอบชอบ
สนุกสนุกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เสกด้วยชิโร่
อ่ามีแต่คนอยากเล่นแล้วทีนี้เอาละ เอาละ
หายใจหายใจหายใจบิด
ว้า
กระบวนอะ เร็วจัด
ถ้าถ้าถ้ากูทำปานมารีเขาจะทำเอฟเฟกต์น้ำให้กูป่าวะ
เขานี่คือกูเขานี่กูตัดไอ้หลุยไอ้หลุยอยากเล่นอ่ะมันดูดิ
กูอยากเป็นเนซึโกะ
ซื้อโยกู
เนซึโกะน้องพี่ไม่ต้องห่วงนะพี่จะดูแลเธอเอง
และนี่และนี่นี่เซนิสึต้องวิ่งไล่ตามวิ่งไล่ตาม เหมือนกัน
ありがとうございます。
ตกลงนี่คือเรามีสัมภาษณ์จริงๆใช่ไหม
มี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 ยัง
เฮ้ยถือว่าแผนเราสำเร็จรอบสอง
เอ็ม ไอ้ป๊อปลืมคำถามกูด้วยตัวนี้
เออคือกูก็กูก็งงมันเดินเข้าไปทำไมกูก็กูก็งงได้บอลก็เดินสะกิดกูบอกว่า
มึงลืมคำถามไอ้ป่าไอ้สัส โซเบโซเบ โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ยดึงไม่ได้
แก เดินเดินซ้ายก่อน ของเล่นเยอะชิบหาย งงผมชักไปไอ้เจ้า
สายยับ มีสัตว์ประหลาดอยู่ห้าตัวได้บุกห้องซ้อมแห่งนี้ผมป่าจะปิดฉากพวกมันเองเพราะผมคือพระเอกของเรื่องนี้แล้วก็วันนี้นะครับ
ปลาตัวแรกมาเลย
Yeah.
ไม่ไม่โอ้ my god ลงมาถึงข้า
ทำลายนาฬิกา
จงลานะหวนเฮ้ย slow mo slow mo
เฮ้ย
ผมเลยข้า มีพระพระพระต้องไปหาดาบเองไม่ได้ต้องไปหาดาบเอง อ้าวไม่น้องข้าอันนั้นคิด เฮ้ยแม่ เพื่อ เพื่อผมอยากน้องบัว
โอ้โห เปลี่ยนใจเป็นปืน โอ้ ยังฉีก
เอาไปได้เลย
ปากไปปลา
กวาดกวาด มันกุ้ง น้องข้าไม่ ไอ้ ประเด็น สุดยอด เอาเป็นพวก
กูบอกเลยว่า react มันสุดยอดกว่าหอยบอสเยอะเลย โอเค เหนื่อยเลย นั่นแหละครับไงก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป
ยังเล่นอยู่เขายังชอบอยู่เขายังชอบกันอยู่ เดี๋ยวเขาเขามีความสุขเขาแล้วเดี๋ยวนะตกลงตกลงตกลงวันนี้เรานัดซ้อมอะไรกันเปล่าวะ
ก็เดี๋ยวซ้อม
อ๋อ
โอเค บ๊ายบาย ยังไม่จบอ่ะ